สวัสดีครับผมนนนี่มีเรื่องเล่านะครับเจอหน้าเราต้องมีเรื่องนะครับผม ทุกทุกคนเคยสงสัยไหมว่า อืมเงินเดือนทหารเกณฑ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันได้เท่าไหร่กันแน่นะครับผม
Okay.
บางที่ก็บอกว่าโอ้ยน้องหมื่นหนึ่ง หมื่นสองหมื่นหนึ่งแปดพันบ้างเจ็ดพันเก้าพันบ้างนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้และอยากรู้นะครับ ก็ ก่อนจะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับนนนี่มีเรื่องเล่าก่อนนะครับ ครับผม ถ้าพูดถึงเงินเดือนของทหารเกณฑ์แล้วเนี่ยก็จะมีสามข้อหลักๆนะครับ สามข้อหลักๆยังไงข้อที่หนึ่งก็จะมีนะครับมีเบี้ยเลี้ยงนะครับผม เบี้ยเลี้ยงเนี่ย เราไว้พูดตอนหลังแล้วกันนะครับว่ามันได้เท่าไหร่นะ ส่วนเรื่องเงินเดือนนะครับเงินเดือนจริงๆเลยเนี่ยเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ บาทเท่านี้นะครับ สงสัยเลยทำไมได้น้อยน้อยแบบโอ้โหพี่ทำไมมันได้น้อยจังโหนี้ผมจะพอใช้กินหรือเปล่านะครับค่า พี เอ็กซ์ ก็หมดแล้ว <laughs> ก็มันจะไปเยอะตรงค่าครองชีพของทหารนะครับผม ค่าครองชีพเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเอามาบวกกันเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะ เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันหกร้อย บวก ห้าพันสี่ร้อย ใช่ไหม ก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทและ เจ็ดพันแปดสิบ นะครับ ส่วนเบี้ยเลี้ยงเนี่ยครับเบี้ยเลี้ยงก็จะได้ประมาณ วันละเก้าสิบหกบาทนะครับผมเดือนหนึ่งจะได้ประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทลองบวกกันดูนะครับว่าได้เท่าไหร่แล้วเบี้ยเลี้ยง สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็เงินเดือน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แล้วก็ค่าครองชีพนะครับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ถ้าบวกจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับผมบางเดือนก็อาจจะได้หมื่นหนึ่ง อ่ะ มาทีนี้ แล้วมันจะออกยังไงใช่ไหมครับเบี้ยเลี้ยง เบี้ยเลี้ยงเนี่ยแล้วแต่บางที่บางหน่วยนะครับว่าจะออกยังไงของผมสิบห้าวันออกทีนะครับก็จะรับประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับที่ผมรับมาถ้าวันไหน ได้สิบสี่วันก็ก็จะอยู่ประมาณสี่ร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ ของผมนะครับเงินเดือนออกครั้งแรกนะครับเอ้ยไม่ใช่ครั้งแรกตอนขึ้นกองร้อยตอนไม่ได้ใช้จ่ายอะไรแล้วนะครับคือหักรวมไปเสร็จแล้วอ่ะ จะอยู่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่ง นะครับที่เข้าในบัญชีของบัตรเรานะครับ เจ็ดพันหนึ่ง นะครับยังไม่บวกเบี้ยเลี้ยงนะถ้าบวกเบี้ยเลี้ยงก็อ่ะตีเบี้ยเลี้ยงสักห้าร้อยก็ได้ครับห้าร้อย ห้าร้อย สองวิก็เดือนหนึ่งใช่ไหมเป็นพันหนึ่งก็จะอยู่ แปดพันหนึ่ง นะครับ ทีนี้มันหายไปไหน พันกว่าบาทใช่ไหมครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าเรามีค่าอาหารโรงเลี้ยงนะครับค่าอาหารโรงเลี้ยงจะตกอยู่ที่ ต่อวันก็อยู่มาสี่สิบเจ็ดบาทนะครับที่ที่จำได้นะครับก็คือจะมีประมาณนี้แล้วก็มีค่าแก๊สนะครับแล้วก็ค่าพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่งแปดบาทเก้าบาทอะไรของเขานะครับ คือช่วยๆเขาไปเถอะครับไหนๆเราก็มาอยู่ในกรมแล้วใช่ไหมล่ะเออ นั่นก็ช่วยได้ก็ช่วยนะครับไม่ใช่ว่าช่วยอ่ะก็คือเขาหักอยู่แล้วแต่เราคิดไปในแง่โลกสวยหน่อยว่าเอ้ย ผมช่วยอะไรอย่างนี้นะครับ ดูหล่อไปอีกเย็ดเข้ครับเดี๋ยวเราไปลองบวกกันดูดีกว่านะครับ ก็ เบี้ยเลี้ยง จริงๆนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ใช่ไหม พันหนึ่ง พันหนึ่งบวกกับอีก เงินเดือนนะครับพันหกสามสิบเป็นสองพันหกสามสิบบวกห้าพันสี่ก็อยู่ประมาณ แปดพันกว่าบาทแล้วครับที่ผมบอกไปนะครับผมทีนี้หายสงสัยกันหรือยังครับผมว่าจริงๆแล้วมันได้เท่าไหร่นะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้มาแค่เรื่องเงินเดือนอย่างเดียวนะครับก็จะมา บอกเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับคนที่เข้าไป กำลังจะเข้าไปพันหนึ่งกันยายนนี้นะครับ พันหนึ่งกันยายนฝึกหกสัปดาห์จริงไหมนะครับ อันนี้มีคนถามผมเข้ามาเยอะมากเลยนะครับก็คือ คุณถามสัสดีว่ายังไงล่ะครับถ้าสัสดีบอกหกสัปดาห์จริงก็หกสัปดาห์นะครับผม แต่อย่าไปเชื่อสัสดีมากนะ
Okay.
เรื่อง โทรศัพท์ เรื่อง อย่าเอาเงินไปนะครับ ทางในค่ายมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่า อย่านะครับผมอย่าเชื่อเขานะครับคือผมเองอ่ะผมเอาไปเท่าไหร่เองพันหนึ่งเองนะครับเอ้ยไม่ถึงพันด้วยมั้ง ห้าร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้แล้วโทรศัพท์อ่ะผมผมเสพติดไงเสพติดแบบว่าโซเชียลอ่ะถ้ามึงเอาไปนะ โทรศัพท์มึงโดนทิ้งแน่ใช่ไหมเออเขาทุบของมึงแตกแน่โหแล้วโทรศัพท์ผมอ่ะ ช่วงนั้นหัวเว่ยมันกำลังดังใช่ป่ะล่ะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยหัวเว่ยโนวาสองไอนะครับกำลังดังเพิ่งซื้อมาเอ้ยเก็บไว้บ้านดีกว่าวะ ไม่กล้าเอาไปใช่ไหมโทรศัพท์ก็แพงเดี๋ยวแม่งทุบของกูทิ้งอีก แต่นะครับ ก็ไป พอไปถึงเนี่ยรู้ไหมเขาทำไง เขาบอกว่าอ่าเอาสัมภาระของท่านขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนนะครับ ก็ใครที่มีโทรศัพท์เอามาฝากไว้ได้แบบฮะ ผมแบบ ว่า คือ คนแม่งเอาโทรศัพท์ไปกันโคตรเยอะนะครับคือแบบว่าเหมือนแบบไปดูช่องอื่นๆมา เนี่ยผมถึงตั้งใจทำช่องนี้นะครับเพื่อ ให้น้องๆทหารใหม่นะครับเข้าไปโดยที่ รู้ก่อนนะครับว่า จะต้องทำอะไรทำอะไรนะครับ คือรู้ก่อนหมายถึงว่าอะไรที่มันทำให้เรา สะดวกสบายก็ผมก็จะมาบอกนะครับแต่ว่าไม่ได้ผิดกฎของทหารนะคือก็ยังอยู่ในกฎอยู่นะครับอย่างเช่นโทรศัพท์เนี่ยก็ควรเอาไปนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า เขาจะมีให้โทร หาญาตินะครับว่าเรา ตกอยู่ที่ไหนนะครับผมแล้ว แล้วก่อนจะเยี่ยมญาติเขาก็จะให้โทรอีกนะครับ เนี่ยแหละมันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับแต่ผมอ่ะผมไม่ได้เอาไปไง เออผมก็นั่งหงอยเลยอ่ะคือแบบ ก็ดูดิว่า ใครเขาจะให้ยืมไหมนะครับก็มีนะครับก็มีคนแบบเฮ้ยโทรย่างเพื่อนก็เป็น buddy ของผมนะ buddy ที่ผมเล่าไปนั่นแหละอ่าทหารใหม่อะไร อี พี แรกอ่ะนั่นแหละไอ้เผือกอะไรครับ ก็ ผมก็ได้โทรหาญาติได้อะไรนะครับพอผมก็เลยบอกญาติว่าเอาโทรศัพท์มาให้ด้วยนะ แต่ญาติผมอะไม่เอามาให้นะครับคือเขาก็ไปฟังจากทหารข้างบ้านมาอะไรเงี้ยสัสดีข้างบ้านผมนี่แหละ ตัวแสบเลยนะ <laughs> โอ้โหเวลาเพื่อนเล่นโทรศัพท์กันใช่ไหมโทรหาแฟนโหผมต้องไปยืมคนอื่นเงี้ยเพราะฉะนั้นนะครับ หลักๆเลยเนี่ยที่คนเอาไปก็ โทรศัพท์นะครับผม โทรศัพท์เงินนะครับเอาไปพกนิดๆหน่อยๆนะครับผมประมาณสักพันหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาบางทีอ่ะเราแบบว่า เราอยากกินนู่นอยากกินนี่มันมี พี เอ็กซ์ อยู่แล้วแหละครับว่าอยากกินสปอนเซอร์อะไรอย่างนี้ครับขนมหวานเติมน้ำตาลให้ร่างกายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่จะมาบอกเรื่องเงินเดือนก็บอกไปแล้วนะครับผมบอกไปแล้วก็ จุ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 ไม่ต้องแชร์ไม่ต้องอะไรเลยนะคลิปเนี่ย <laughs> น้อยใจเก่งนะครับ <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่จะมาบอกถ้ามีอะไรเข้ามาสอบถาม มันมีอะไรอีกวะ
A few moments later.
อืม เออ มีอันนึงนะครับ ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ คนสมัครอันไหนเยอะกว่ากันนะครับ อันนี้คือเราจะไปตามเขาไม่ได้นะครับอยู่ที่ใจเรานะครับว่าใจเราต้องการแบบไหนนะครับผม คุณชอบลุยใช่ไหม ชอบลุยแบบไหนอ่ะลุยทางบกคุณก็ไปทหารบกนะครับผม ถ้าคุณชอบแบบลุยแบบ ลุยแบบว่าทางน้ำนะครับแบบฝึก เอาเรื่องหน่อยอย่างเงี้ยก็ไปทหารเรือนะครับแต่ถ้าทหารอากาศนะครับก็จะเป็นท่าพื้นฐานซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าทหารอากาศนี่รบได้ทั้งบก ทั้งอากาศนะครับผมมันก็จะฝึก ไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่ว่าคุณ ชอบที่ไหนส่วนผมผมชอบทหารอากาศมาตั้งนานแล้วนะครับคือ เวลามองเขาอะใส่ชุดอ่อนใช่ไหมคือแบบโหเท่ว่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือ มันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งด้วยนะครับใครที่ได้ใบแดงไปก็ไม่ต้องไปเสียใจนะครับผม คือมันไม่ได้แย่นะครับแค่สองเดือนเองคือมันไวมาก สองเดือนเราไม่ คือมันแค่สองเดือนครับไม่ใช่ว่าเราจะไม่เจอญาติเลยใช่ไหมคุณอยู่แค่สามสี่อาทิตย์เนี่ย คุณก็ได้เจอญาติแล้วนะครับอย่าญาติก็มาหานะครับส่วนใครที่ญาติไม่มาหาก็ดูคลิปนี้เออผมบอกไปอะสัวสัวไปนั่งกับเพื่อน <laughs> สัวแปลว่าอะไรนะครับที่ผมพูดไปคลิปที่แล้ว สัวแปลว่ามั่วนะครับแปลว่า ทำทำไปอะไรสัวสัวไปอย่างเงี้ยครับมั่วเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ สัวแปลว่าอย่างนี้นะครับ <laughs> ครับก็ประมาณนี้นะครับหลายๆเรื่องนะครับก็มาบอกทีเดียวเลยนะครับเพราะว่า ผมจะไม่ได้ลงอัพคลิปประมาณสามวันนะครับผมก็จะมาบอกทีเดียวนะครับ ใครที่อยากรู้อะไรสามารถ เข้ามาสอบถามได้นะครับ ใน Facebook ผมเลยนะครับว่าเฟซนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับว่า ทำตัวยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถปรึกษาได้นะครับให้คำปรึกษาได้นะครับแต่ว่า ไม่แนะนำให้ทำผิดกฎนะครับผมครับก็จะฝากไว้อีกเรื่องนึงนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับผมคุณได้สัมผัสหรือยังอ่ะคุณกลัวเขาทำไมอ่ะทั้งๆที่ข้างในมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยจริงๆคือ มันเป็นแค่แรงกดดันซะมากกว่าถ้าคุณ รับความกดดันนั้นได้อ่ะ คุณจะเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวนะครับคือคุณ จะเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อ่ะตอนที่ผมโดนฝึกอ่ะเขาบอกว่าแค่นี้มึงยังทนกันไม่ได้เลย แล้วมึงจะไปเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ยังไงเขาพูดอย่างนี้นะครับแบบอุ้ยจุกนะ แต่ว่าจุกแบบว่าจุกในใจอะครับคือ มันไม่ได้เหนื่อยไม่ได้อะไรอะแต่ว่ามันกลับฮึกเหิมขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของครูฝึกนะอย่าเอาเวลาไปแลกกับเวลานะครับผม ก็ประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ถ้ามือว่างๆก็กดแชร์ให้ด้วยก็ได้ <laughs> ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มีอะไรจะสอบถามสามารถทักเข้ามาได้ตลอดนะหรือว่าให้อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาทำให้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย